สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องตรีฮักเกษตรค่ะ บรรยากาศยามแลงๆ ก่อนที่จะเอางัวเข้าคอกนะคะ พี่น้อง กับมื้อนี้วันหยุดเนาะ วันหยุดแต่ว่าก็เป็นวันเฮ็ดเวียกของเฮานะคะ พี่น้อง วันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะลงคลาดเคลื่อนแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะมาเอางัวเข้าคอก แต่ว่าก่อนที่จะเอางัวเข้าคอกเนี่ยค่ะพี่น้อง พอดีว่าจะเอางัวเข้าคอกแล้ว เพิ่นกะยังเล็มหญ้าอยู่นะคะพี่น้อง แดดอ่อนๆ นะคะ 4-5 โมงแลงเนาะ 5 โมง เกือบ 6 โมงแลงล่ะ เพิ่นกะกินอยู่เนี่ยค่ะ ป่าบักม่วงหิมพานต์นะคะ กะบ่ได้เต็มที่นะคะ บักม่วงหิมพานต์เฮา เนื่องจากว่ามันตายหลายต้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาจะพาพี่น้อง คลิปนี้เฮาจะพาพี่น้องมาเบิ่งบักม่วงหิมพานต์ สำหรับคนใดที่บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าลักษณะของต้นบักม่วงหิมพานต์มันเป็นแนวใด แล้วกะการติดดอกออกผลของเพิ่นเป็นแนวใดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เฮาจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง ก็คือลักษณะของต้นบักม่วงหิมพานต์ ต้นนี้จะอยู่ที่ประมาณจะเข้า 3 ปีแล้วค่ะพี่น้อง จะเข้า 3 ปี ต้นฝนนะคะ ก็จะเข้า 3 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลักษณะก็จะเป็นทรงพุ่มนะคะ เหมือนคล้ายๆ กับบักม่วงทั่วๆ ไปนะคะพี่น้อง แต่ว่าลักษณะใบเพิ่นนี่จะแตกต่างจากบักม่วงที่เฮากินเนาะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบเพิ่นนี่ก็จะมนนะคะ บ่แหลมนะคะพี่น้อง มน แล้วก็ช่วงที่เพิ่นจะติดดอกออกผลก็คือช่วงประมาณสิ้นปีนะคะ ต้นขึ้นเดือนธันวามกรานี่ก็เริ่มเป็นดอกแล้วเด้ค่ะพี่น้อง การที่จะติดดอกก็คือเพิ่นจะโลนก่อนนะคะ เพิ่นจะผลิใบคือจั่งฤดูใบไม้ผลินะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตรงต้นที่มันเป็นต้นน้อยเนาะ ที่เฮามาสามนะคะพี่น้อง ป่าบักม่วงเฮาก็อาจจะรกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาตัดหญ้าเลย ทุกปีก็คือเฮาจะตัดเป็นมัน เฮาจะปลูกเป็นมันแล้งบริเวณตรงนี้นะคะ แต่ว่าเบิ่งแสงแดดมันบ่เพียงพอ เฮาก็เลย นี่ต้นนี้เฮามาสามต้นฝนที่แล้วนะคะ เนี่ย ลักษณะที่เพิ่นจะติดดอกได้นี่คือ ใบเพิ่นจะแก่ แล้วก็ใบเก่าเพิ่นก็จะร่วง แล้วเพิ่นก็จะออกยอดอ่อนนะคะพี่น้อง พอเพิ่นออกยอดอ่อนมาแบบนี้แล้วนะคะ เพิ่นก็จะมีช่อดอกมาต่อจากยอดอ่อนเนี่ยค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งบ่ เนี่ยค่ะ จะเป็นช่อดอกของเพิ่น นี่ค่ะ หลังจากที่เป็นยอดอ่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นช่อดอก นี่เห็นบ่ กำลังที่จะขึ้นมาเลย นี่ช่อดอกนะคะ หลังจากที่เป็นช่อดอกแบบนี้แล้ว เป็นแนวใดบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งระยะต่อไปเนาะ ในนี้จะมีครบเลยเด้อค่ะพี่น้อง ระยะ ของมะม่วงหิมพานต์คือแต่ละต้นเนี่ยมันหลากหลาย ภายในต้นเดียวกันนี่ณตอนนี้มีสุกก็มีเด้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะหลังจากที่เป็นช่อดอกแบบดอกอ่อนแนวนี้ ต่อไปเป็นดอกแบบใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นก็จะขยายใหญ่ขึ้น ต้นใดที่สมบูรณ์ช่อดอกเพิ่นก็จะใหญ่พวงก็จะใหญ่ เบิ่งไปเบิ่งมานี่ดอกก็งามเด้ค่ะพี่น้องนี่ ดอกสีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะพอดอกเพิ่นแก่แล้วก็จะออกสีน้ำตาลในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่เห็นปะคะ นี่ตัวนี้ยังใหม่อยู่นี่ดอกเริ่มบาน พอดอกบานแล้วเป็นจังไดคะพี่น้องที่นี่ นี่บานเต็มที่แล้วเด้ค่ะพี่น้องมานี่ ภายในต้นเดียวกันนี่ บานเต็มที่แล้วเป็นจังไดบัดนี้ สังเกตเบิ่งบ่คะพี่น้อง เริ่มติดดอกแล้วเด้นี่ เนี่ยค่ะ การติดดอกของมะม่วงหิมพานต์นี่คือ มันจะมีในเมล็ดมันน่ะ ส่วนที่เป็นเมล็ดนะคะ พี่น้องออกมาก่อนนี่เห็นบ่คะส่วนนี้คือส่วนที่เป็นเมล็ดของเพิ่นเนี่ยค่ะ พี่น้องบ่แม่นเนื้อของเพิ่นเนี่ยค่ะ เนื้อของเพิ่นนี่จะ ถ้าช่วงที่ เพิ่นติดหน่วยนี่ ตรงช่วงที่เพิ่นเป็นเนื้อนะคะ มันจะน้อยๆเห็นบ่คะ เนี่ยให้เบิ่งหน่วยนี่ก็ได้ นี่พอใหญ่ขึ้นมาแน่เนี่ยค่ะ พี่น้อง นี่จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะ นี่ใหญ่ขึ้นมาแน่เฮากับพยายามเฮาย่านดอกเพิ่นโลนนะคะ พี่น้องต้อง จับค่อยๆแน่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือบริเวณตรงที่เพิ่นเป็นเนื้อนะคะ เห็นบ่นิดเดียวตอนที่เพิ่นยังบ่ทันได้สูงยังบ่ทันได้แก่นี่ คือบริเวณตรงจุดที่เพิ่นเป็นเนื้อของเพิ่นนะคะ ตัวนี้คือเป็นเมล็ดนะคะณตอนที่เพิ่นยังอ่อนอยู่ก็คือเมล็ดเพิ่นนี่ก็จะใหญ่เด้พี่น้องนี่ บานนี้ เบิ่งขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง หลากหลายแห้งเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง หน่วยที่มันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้นะคะ เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องนี่โอ้ยนี่เป็นผุ่มเป็นพวงอยู่เบิ่งติละค่ะพี่น้อง นี่คือบ่ทันได้สุกเนาะ เบิ่งติละ การที่บกม่วงจะดกนี่เบิ่งบ่ยากค่ะเบิ่งเป็นผุ่มเป็นพวงอยู่ อันนี้คือพันธุ์ ศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้อง เป็นพันธุ์ที่ นิยมปลูกแถบเนี่ยค่ะพี่น้อง แถบบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ภาคอีสานบ้านเฮานะคะ แถวน่าจะรวยอุบลราชธานีเนี่ยค่ะ มักปลูกพันธุ์นี่ เป็นหยังจึงมักปลูกพันธุ์นี่ก็เนื่องจากว่ามันเป็นพันธุ์ที่ ดกนะคะ ดกแล้วก็เมล็ดนี่ก็บ่ถึงขนาดว่า น้อยแห้งนะคะ พี่น้องในนี่ก็คือได้น้ำหนักนะคะ จะเป็นพันธุ์สายพันธุ์แล้วก็ทนแดดทนฝนทนสภาวะอากาศนะคะ พี่น้อง นี่เห็นไหมคะใหญ่ขึ้นมา ขึ้นไปเบิ่งอีกจักหน่อยหนึงค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนึงบัดนี้เห็นบ่คะตรงบริเวณเนื้อเพิ่นเนี่ย จะเริ่มใหญ่แล้วเด้ค่ะพี่น้องเหมือนแอปเปิลหรือว่าเหมือนชมพู่นะคะ พี่น้องเนี่ยเห็นบ่คะ เหมือนชมพู่เลย แต่เมล็ดของเพิ่นนี่ก็จะเปลี่ยนสีจากสีเขียว มาเป็นสีออกเทาๆแน่นะคะ พี่น้องสีออกเทาๆ บานนี้หลังจากนี้ไป พอเพิ่นแก่บานนี้ ในส่วนของเนื้อเพิ่นนี่จะใหญ่กว่าในส่วนของเมล็ดเด้ค่ะ แต่ว่าถ้าตอนที่เพิ่นอ่อนก็คือในส่วนเมล็ดเพิ่นนี่จะใหญ่กว่าเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งหน่วยสุกนี่ค่ะ ในพุ่มเดียวกันนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่คะ เดี๋ยวจะเด็ดมาให้เบิ่งเลย หน่วยนี่สุกแล้ว นี่บางคนเพิ่นก็ซิมเนื้อก็ได้เด้พี่น้อง แต่ว่า เฮาก็บ่ค่อยมักปานใดรู้สึกว่ากินแล้วมันจะ คันๆคอนะคะ เนี่ยเบิ่งลักษณะหน่วยเพิ่นเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นพันธุ์ศรีสะเกษก็คือน้ำหนักเพิ่นเนี่ยเมล็ดเพิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแน่อยู่ แล้วก็หน่วยผลเพิ่นนี่จะบ่ค่อย ใหญ่ บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะคะ พี่น้อง บ่ค่อยใหญ่ปานใดก็คือว่าง่ายๆคือว่าลักษณะหน่วยบ่ใหญ่นี่คือมันจะบ่เบียดกันเนาะ ซึ่งเฮ็ดให้ผลเพิ่นนี่ดกเห็นบ่คะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะ นี่ผลเพิ่นจะเป็นพุ่มเป็นพวงเลยจะดกนี่คือเอกลักษณ์ของพันธุ์ศรีสะเกษนะคะ นี่ค่ะเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง นี่เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ เบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งผู้ใดบ่เคยเห็นต้นมะม่วงหิมพานต์พี่ช่อพี่แห้งคักค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องดกบ่ นี่คือช่วงที่ มันบ่ทันได้มีแมลงรบกวนนะคะพี่น้องบางปีนี่คือมีขี้นูนเนาะพี่น้องเนาะขี้นูนแดงมากัดกลางคืน หรือว่าเพิ่นมา ก็อาจจะมีแมลงหลากหลายแน่นะคะกลางคืนก็ มากัดตรงขัวหน่วยเพิ่นก็อาจจะเฮ็ดให้ผลของเพิ่นนี่ โลนได้นะคะพี่น้อง ก็เห็นมีสุกอยู่หลายต้นอยู่นะคะพี่น้องเนี่ยก็ทยอยมีสุกเนาะต้น3 ปีนี่ก็บ่ได้สูงเด้ค่ะพี่น้องนี่ เฮาสามารถที่ถ้าหน่วยใดที่มันสุกนี่เฮาสามารถที่จะยืนเด็ดได้เลยนะคะพี่น้อง นี่ไปเบิ่ง ต้นใดที่เพิ่น ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แน่หน่วยเพิ่นก็จะใหญ่แล้วก็ดกนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่คะพี่น้อง หน่วยสุกแล้วนี่ นี่ มีโลนเนี่ยก็มีเด้ค่ะพี่น้อง เฮาก็เด็ดเอาแบบนี้เลย ถ้าหน่วยเพิ่นบ่ได้สุกเต็มที่นี่เป็นแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องนี่ สีออก แดงๆออกสีคล้ำๆสีออกม่วงๆแน่คือจังหน่วยชมพู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บกองไว้เนาะเพื่อมื้อหลังมาเราจะได้เอาถุงมาใส่เพราะว่ามันกะทันได้สุกเบิดนะคะเนี่ยหน่วยโลนก็มีเห็นบ่คะ เดี๋ยวเราจะเอากองไว้แบบ เดี๋ยวจั่งเอาถุงมาใส่ มันจะบ่ทันได้หลาย โอ้ย ต้นนี้แฮงดกคัก เบิ่งค่ะ นี่สุกแล้ว สุกแล้ว หน่วยสีเหลืองก็มีเด้อค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นว่าจะเป็นหน่วยสีแดง นี่เห็นบ่ มีแมลงมารบกวนแล้วนี่ แมลงเจาะแล้วนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นสีเหลืองเนี่ยเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง หน่วยสีเหลืองก็มี นี่พอเก็บได้ละเด้อค่ะพี่น้องนี่ ออกสีเหลืองๆ สีป้อมๆ เนี่ย เห็นบ่คะ คล้ายๆ ชมพูเลยเนาะ แต่ว่าเพิ่นจะสีเหลือง อู้ย ต้นนี้รู้สึกว่าจะแก่หลายเลยเด้พุ่นน่ะ นี่ค่ะ แก่หลายแล้วเด้นี่ เบิ่ง หล่นก็มี เดี๋ยวต้องหาถุงมาใส่ พุ้นล่ะ เฮาบ่ฮู้เด้นี่ว่าบักม่วงสุกแล้วก็หล่นแล้ว โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง นี่สุกแล้ว แก่แล้วเต็มที่ เบิ่ง เบิ่งพั่วนี่ติล่ะค่ะพี่น้องนี่ พี่น้องว่าจักหน่วยนี่ เบิ่งติล่ะค่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งแต่ละพั่วแต่ละพุ่ม กำลังดอกก็มีในต้นเดียวกันนี่ หลากหลายแฮงค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ แปลว่าปีนี้นี่ กินนูนบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง แนมเห็นไกลๆ พุ้นค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ แนมเห็นบ่ อาจจะบ่เห็นชัดเนาะ หน่วยเพิ่นจะสุกหลายล่ะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งกันนะคะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ต้นนี้แฮงสุกหลาย เบิ่ง สุกเกือบเต็มต้นเลยนะคะ เบิ่งต้นเตี้ยๆ อันนี้หน่วยสีแดงค่ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย บ่ได้มาส่องเบิ่งดนล่ะ เดี๋ยวต้องบอกให้พ่อบ้านเพิ่นมาเก็บ เก็บไปไว้ เก็บเมล็ดสะสมไปไว้นะคะ บ่ฮู้ว่ามีพ่อค้ามารับซื้อหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นน้อยที่เฮาเพิ่งปลูกไปเมื่อต้นฝนนะคะ เฮามาสามว่า มันจะเป็นแนวใด เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะพี่น้อง อีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์นี้เฮาจะมาจากกัมพูชานะคะ เป็นสายพันธุ์มาจากกัมพูชา เบิ่งติล่ะพี่น้อง เพิ่งปลูกมาได้เนี่ยค่ะ ช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าฝนที่ผ่านมา เบิ่ง ติดช่อดอกล่ะ เป็นการเสียบยอดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกิ่งพันธุ์ที่เอามาเสียบยอดก็คือมีต้นตอ เขาเพาะเมล็ดแล้วก็เอามาเสียบยอด เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบนะคะพี่น้อง เนี่ย สำหรับบักม่วงหิมพานต์ก็คือถือได้ว่าได้เก็บผลผลิตเร็วนะคะ แต่ว่าเรื่องราคานี่ก็แล้วแต่ปีเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมันก็กำหนดกฎเกณฑ์บ่ได้ ขึ้นอยู่กับ ตลาดการรับซื้อของพ่อค้านะคะ แล้วก็พื้นที่ใดที่ปลูกหลาย แต่ว่าช่วงราคาลงก็คือจะเป็นช่วงที่เข้าหน้าฝนนะคะ ซึ่งพอฝนตกมานี่คือหน่วยมันพอสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วาดภาพพจน์ พอหน่วยมันสุกแล้วแล้วมันโลนนะคะพี่น้อง ถ้ามันถูกฝนนี่คือมันเปียกมันแฉะนี่ก็จะเฮ็ดให้หน่วยมันนี่บวมแล้วก็งอกนะคะ นั่นคือเป็นช่วงที่ราคาเพิ่นลงเร็วแฮงนะคะ พี่น้อง สำหรับมะม่วงหิมพานต์นะคะพี่น้อง ช่วงที่ราคาดีแน่ก็จะเป็นต้นๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าของคนอื่นอาจจะบ่ทันได้มีสุกอยู่ กะราคาก็อาจจะดีแน่ช่วงต้นๆนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ แสงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำๆล่ะ คลิปค่ำๆเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮาปลูกไว้จริงๆแล้วตอนที่เฮาปลูกอะน่าจะประมาณ 3-4 ไร่ได้นะคะ 3-4 ไร่ได้ แต่ว่าก็มีตาย ตายหลายคือกันนะคะ ที่เหลือนี่บ่น่าจะ น่าจะประมาณ บ่น่าจะถึง 70 ต้นนะคะพี่น้อง บ่น่าจะถึง 70 ต้น ส่วนที่มันตายคือเฮาจะยังบ่ทันได้เอามาปลูกทดแทนนะคะ คิดว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันมีพื้นที่ที่ต่อกันน่ะ เฮาอยากจะลงปาล์ม แต่ว่าก็รอเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับทุนเฮาว่าเฮาจะเฮ็ดหยังได้ เนื้อที่ตรงนั้นก็ประมาณ 3-4 ไร่ได้ รวมทั้งส่วนที่บกม่วงมันตาย แล้วก็ส่วนที่เป็นไฮ่นาเนาะ เฮาอาจจะโละเป็นสวนปาล์มได้นะคะพี่น้อง นี่พามาเบิ่ง ในส่วนระยะห่างที่เฮาปลูกนี่นะคะ พี่น้องกะ 9 คูณ 9 เมตรนะคะ ปลูกสับวางคือจั่งเฮาปลูกปาล์มเลยนะคะ พี่น้อง เพราะว่าบกม่วงหิมพานต์นี่คือมันต้องการแสงแดดคือกันนะคะ เฮากะระยะห่างกะ 9 คูณ 9 นะคะ แล้วก็ปลูก จะสังเกตเบิ่งเนี่ยค่ะ เฮาจะปลูกเป็นแถวก็จริง แต่ว่าเฮาจะสลับฟันปลานะคะ เพื่อที่จะให้เพิ่นเจอแสงได้เต็มที่ทุกต้นนะคะ พี่น้อง ก็เป็นอีกพืชเศรษฐกิจอีกทางเลือกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดการเกษตรของเฮานี่อย่าปลูกอย่างเดียว เป็นพืชเชิงเดี่ยวนะคะพี่น้อง เฮาสามารถที่จะปลูกให้มันได้หลากหลายเพื่อกระจายความเสี่ยงนะคะ ถ้าสมมุติว่าปีนี้ในส่วนของพืชชนิดนี้มันบ่มีราคา เฮาก็ยังมีอย่างอื่นที่สามารถที่จะมาทดแทน หรือว่ามาเฉลี่ยความเสี่ยงของเฮาได้นะคะพี่น้อง ก็แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละคนนำนะคะ พื้นที่ของพี่น้องบางคนอาจจะเหมาะสำหรับที่จะปลูกปาล์มนะ เพิ่นก็ปลูกปาล์ม แต่ว่าในส่วนของเฮานี่ก็ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนั่นแต่มันสำปะหลังค่ะพี่น้อง มันสำปะหลังก็คือพื้นที่ของพี่สาวก็คือเพิ่นมาปลูกในส่วนของทุเรียนเนาะ ประมาณ 3 ไร่นะคะพี่น้อง เฮาดูแลให้เพิ่น เฮาก็มีบกม่วงหิมพานต์นี่ ระยะ ส่วนข้อเสียของบกม่วงหิมพานต์อีกอย่างหนึ่งคือ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวของเพิ่นนี่คือแค่ช่วงนี่นะคะพี่น้อง เดือนนี้เดือนกุมภาเนาะ กุมภา มีนา เมษา ประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้ไปก็คือก็ มันก็จะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของปาล์มนี่ถ้าคนคิดว่าอยากมีรายได้ต่อเนื่อง ดูแลดีๆ พื้นที่เหมาะสมนี่คืออาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ตัดปาล์มเทื่อหนึ่งนะคะ บางคนก็อาจจะคิดแบบนั้นก็คือลงทุนเทื่อเดียวนะคะ ในส่วนของมะม่วงนี่คือก็ลงทุนเทื่อเดียวคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องรอคอยคือปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขึ้นอยู่ว่าพี่น้องท่านใดมักแบบใดก็เลือกเอานะคะพี่น้อง ตามภูมิประเทศของไร่ของนาของพี่น้องแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ กะพามาแนะนำอีกทางเลือกหนึ่งของการเฮ็ดการเกษตรของเฮาเนี่ยนะคะพี่น้อง เนี่ยกะจะฮกแน่ละ แต่ว่าเดี๋ยวพอมันสุกหลายๆนี่ เดี๋ยวเฮากะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดออกให้มันแปนแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าจะมืดแล้ว เดี๋ยวเฮาจะเอางัวเข้าคอกแล้ว คลิปหน้าเฮาจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องหยังก็จั่งคอยติดตามเบิ่งในคลิปต่อๆไปของเฮานะคะพี่น้อง พี่น้องท่านใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเฮ็ดคลิปหรือว่านำเสนอของเฮาเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะคะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพื่อให้การนำเสนอหรือว่าการเฮ็ดการเกษตรของเฮานะคะ ให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ